ข้าวปุ้น <coughs> ยิงข้าวปุ้นแก้มไหว้จ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ กากหมูแคบหมูติดมันจ้ะ หอมแดง กะหล่ำลวกจ้ะ มาพี่น้อง สิเข้ากันบ่ โต๊ะข่อยบ่ได้เซ็ดพี่น้องมึง <laughs> สกปรกแฮงข่อย เส้นข้าวปุ้นนัวคัก ตาบ่ได้หยอดตารอบแรงพี่น้องมาดูจ้ะ ใส่ <coughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวปุ้นรอบเดึกค่ะรอบเดึกวันเสาร์ มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ อืม แคบหมู ก็เลยว่าสิกินมือ กินมือก็เสียดายน้ำปลาแดก มาเด้อจ้ะพี่น้อง ทีแรกว่าสิเสียบปลั๊กหุงข้าว ราดแจ่วบองกับต้มไข่กินง่ายดีว่าซะ โอ้ย เส้นข้าวปุ้นก็เด้อ ใส่น้ำปลาแดกหลายยี่ห้อแฮง ออกหวานหน่อยๆ เพราะว่าใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้อง กินส่วนบ่ได้เด้อเนี่ย อืม กินส่วนก็ลำบากกินมือก็ลำบาก พริกหน่อยๆนึงเผ็ดว่าซั่น เลิกงานสองทุ่มพี่น้อง มื้ออื่นเขาเจ็ดโมงเช้า อืม อ๋อแค่ อืม เสียงแคบหมู <coughs> พี่น้องได้หยังกินก่อนเนาะมาเด้อจ้ะ คนก็สิแล้วแล้วล่ะมันเดือกแล้ว แล้วแต่ข่อยนี่ล่ะ ทั้ง ทั้งเมืองไทยฮะ เพิ่นก็สินอนกันล่ะ อืม ข่อยบ่ได้ เอาหน้าออกคลิป โดนแล้วเด้อพี่น้องอืม จะมันรวย อืม ข่อยว่า กินเส้นแบบนี้ มันบ่ได้น้ำเขานะมันบ่ได้รสชาติว่ะ มันต้องมีน้ำตัว น้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมข้าวปุ้น อืม เผ็ด กินข้าวปุ้นแกมไว้ว่าซั่น พี่น้องไวน์แดงจ้ะ อันนี้เป็นน้ำส้ม หมักพริกผงขัวเองเผ็ดเผ็ด อืม กินแก้เผ็ดพี่น้อง เข้มดี แคบหมูฝรั่ง <coughs> สิหนักไปทางเข้ม แคบหมูไทย หนักไปทางรสดี แซ่บคนละอย่างเนาะพี่น้อง ตอนนี้ทางสวีเดน เข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิแล้วพี่น้อง ใบไม้กำลังปลง ผักหญ้ากำลังขึ้นแถวข่อย แต่ก็ ลมหนาววีวีอยู่ โอ้ยเผ็ด ปีนี้สวีเดน <coughs> หนาวโดนพี่น้องหนาวแบบแห้งๆหนาวเย็นๆสโนว์บ่มี เอาหนาวสโนว์ยังดีกว่า หนาวอีหยังดอกหนาวแบบเพราะว่า อืม ไว้นิดหน่อยมันสิกินหมดบ่เนาะ นี่ กะหล่ำต้มพี่น้อง แขวผู้เฒ่า จานขวมแล้วมาใส่ผ้าเสื้อข่อยพี่น้อง อืม เป็น ตาข่อยพี่น้องข่อยถอดแว่นตาออก <coughs> เวลากินล่ะเผ็ดเผ็ดแล้วมันควันควันออกน้ำแว่นค่ะ ตัวหนังสือเหลียวบ่เห็นเลยค่ะ ตอนถอดแว่น แต่ว่าเห็นอยู่ เห็นแต่แบบว่าอ่านบ่ได้ อืม อายุอายุเราเพิ่มขึ้น สายตา การใช้งานของ เลนส์เลนส์กระจกตาเพิ่นก็เสื่อมถอยลงพี่น้องเราต้อง ผ่าตัด อิหยังล่ะ เฮ็ดเลสิกใหม่เลยจ้ะถ้าซั่นก็ตัดแว่นตัดแว่นก็จับเข้าจับออกอยู่ อื้อไม่ยาก เฒ่ามากล่ะ เฒ่ามากเราก็คือเฒ่ามี แซ่บพี่น้องแคบหมู อืม เผ็ด <coughs> บ่ได้เฮ็ดคลิป เห็นหน้าเป็นเดือนเดือนละที่เขาว่า มันมีอารมณ์นะพี่น้องอารมณ์ อืม อารมณ์บ่อยากเฮ็ด YouTube บ่อยากเว้ากับคน มันก็มีพี่น้อง แห่งผู้หญิงวัยทอง <laughs> กินอันนี้ลงเลยพี่น้อง อืม พี่น้องคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วจ้า ขอบคุณ สุผู้สุคน พี่น้อง บ้านเฮาอยู่ทั้งทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างประเทศทั้งเมืองไทยทั้งฝั่งลาวฝั่งใดกะ ทั่วโลกขอบคุณสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ